สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เข้าไปในเมืองนะคะ เดินเล่นเนาะปิดถนนเดินกลางเมืองร้อนมากพี่น้องคะ เนาะประมาณตอนกี่โมงบ่ายสอง ร้อนจริงๆ ได้เดินเล่นชม บรรยากาศในเมืองนานแล้ว วันนี้ยายจ๋าเข้าไปเดินนะคะยายจ๋าไม่ได้เอาสายรัดเอวก็ค่อยเดินช้าๆ สุดท้ายแล้ว ก็ปวดงอมมากๆเลย มีโชว์สวยๆ เห็นเพื่อนบอกว่าเขาจะมียาวยันรอบเย็นแต่อารมณ์ของยายจ๋าไม่ได้นะคะ ปิดเสียงเพลงเนาะก็มาพูดคุยกันเอาบรรยากาศในเมืองมาให้ชมเสียดายเพราะว่า อยากได้ให้เห็นให้ชมเสียงดนตรีเสียงสนั่นหวั่นไหวแต่มันเป็นไปไม่ได้ วันนี้ทั้งวันเลย ตอนเช้าเตลิด ไปส่งฝรั่งน้อย ไปเที่ยววันเกิด2 ชั่วโมง เตลิดไปช็อป ช็อปเสร็จรับลูกชายกลับมา สามีชวนเข้าไปในเมือง นะคะ สวยงาม ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะยายจ๋า <laughs> เขามีเต้น มีรำ มีอะไรกันเป็นทีมๆนะ รอเย็นๆดื่มหน่อยเล่นหน่อยก็โอ้ย ถึงไม่ดื่มก็ตามนะคะ เต้นไปกับเขาเลยสนุกสนานเฮฮาเนาะ แต่วันนี้บอกเลยว่า เป็นวันแรก ที่ไปเดิน บอกสามีเดินช้าๆนะ คอยไป สุดท้ายคนที่งอมก็เป็นยายจ้า แต่ก็อยาก เนาะไปแล้วก็ไม่อยากพลาดให้ภาพสวยๆมาฝาก ค่ะพี่น้องค่ะ เดินตามฝรั่งไปเนาะฝรั่งน้อยเข้าเมืองทีไรหนีไม่พ้นแมคโดนัลล์นะคะ สุดท้ายยายจ๋าก็ไปไม่ถึงร้านอาหารเนาะพี่ร้านไทย พอฝรั่งน้อยนะคะ ไปถึงหิว <laughs> ได้กินแมคโดนัลล์แล้ว นางก็กวนพานกลับอย่างเดียวนะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรแบบเจียวจ้าวเท่าไหร่นะคะ เนี่ยสนุกมาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนบอกเลยยายจ๋าเข้าร่วม <laughs> เข้าร่วมแน่นอนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่านางโชว์ไม่ได้พิเศษที่เขาจัดนะ ใครอยากเต้นก็เต้นนะคะ เป็นคู่ผัวคู่เมีย ที่ไปเดินเล่นกันเนาะ สนุกสนานชอบมากๆเลยนะ แบบเนี้ย <laughs> แต่เต้นไม่เป็นหรอกนะคะ ก็ได้เปิดหูเปิดตาเนาะ ถ้าแบบร่างกายดีๆ มันก็จะแฮปปี้มากกว่านี้นะคะ <laughs> นี่เลยฝรั่งน้อยของฉัน มีโชว์หลายโชว์เขาบอกว่าค่ำๆเขาก็จะมีมาเป็นรอบๆรอบๆเพราะอากาศร้อนมาก วันนี้28 29 องศาบอกเลยว่าร้อนเปรี้ยง นะคะสงสารเด็กๆ
ตัวอะไรเอ่ยนะคะ
แล้วก็ลมน้อยด้วยนะในเมืองอะเนาะ เจอเพื่อนฟิลิปปินส์เจอพี่คนไทย นะทักทายกันไม่ได้เจอกันนาน ก็เฮฮาอยู่นะคะแต่ก็ไปอย่างช้าๆ คุยกันแบบสนุกสนาน คุยกันแบบว่า นานๆเจอกันเนาะเพื่อนที่ทำงานเมื่อก่อน
น่าจะร้อนน่าดูนะคะ คนใส่ชุด
ห่างกันมาแยกกันไปเป็น 10 ปี
เนาะ พอบอกเลยว่าร้อนมาก
สรุปว่า ฮันนี่กัปกันเป็นแถบๆอุ้ยฮันนี่กัปว่าซาน เออเขาเรียกอะไรอ่ะ
ฮะ โอโคอันเดอร์
ป่วยเนาะ <chuckles> พิการเหรอ เออ <chuckles> ดูแลสุขภาพกันเนาะ เพื่อนปีเดียวกันเลยนะคะ น้องไม่ถึงเนาะ พี่สาวปีเดียวกับยายจ๋าไปเจอเขา เป็นเพื่อนที่เคยเฮ เคยเมาเคยสนุกสนานด้วยกันแต่เป็นเพื่อนชาวฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็พี่คนไทย
เอาจริงคนเยอะมาก คนเยอะมากพี่น้องคะ
จริงๆแล้วก็ นัดเจอกันที่
The electric auto
ร้านอาหารไทยเนาะ ของพี่เขาเนาะฮะ แต่ว่ายายจ๋าสุดท้ายก็ไม่ได้ไป แหม่เจอตำรวจที่ไหน ฝรั่งน้อยบอกว่าป่าม้ามาม้านู่นน่ะเพื่อนเธออยู่ที่นู่นนะคะ อันนี้เขาเดินโชว์เฉยๆเนาะ <laughs> แม่สะกิดเมียอยู่ สะกิดแม่อยู่เรื่อยนะคะ ฝรั่งน้อยอ่ะบอกไม่ให้ลืม มาม่าเธอเห็นเพื่อนเธอไหมนู่นน่ะว่าซ่าน <chuckles> ก็เนาะ <chuckles> เป็นอะไรที่
อะไรที่รัก
อยากให้ทุกคนได้ชมอยากให้ได้ชม
ก็ไม่เจอ
ทุกคนได้ชมบรรยากาศได้ยินเสียงหัวเราะนะคะ เสียงเฮ เสียงฮา บรรยากาศเนาะ เอาจริงนะ เริ่มจากปีที่แล้วแล้วเนาะ
โอเค
หลังจากโควิดมานะคะ
<laughs>
เพิ่งมีงานเริ่มมาจัด คึมแบบสนุกสนานเฮฮากันแบบนี้
โอเค
แล้วก็คนเยอะมากแบบนี้นะคะ
โอ้
แต่อากาศปีนี้รู้สึกว่าโอ้โห
ย
ร้อนสุดๆ เนาะ
เย
นี้่มีการแซวกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามฝันนะคะ เมนูประจำของฝรั่งน้อย ก็ต่อด้วยแมคโดนัลล์เนาะ นี่เลยพอกินอิ่มหนังท้องตึง
อร่อยสองพ่อลูก
นะคะ ความรู้สึกก็ไม่เอาอะไรแล้ว ขออยากกลับบ้านอย่างเดียว ยายจ๋าหงุดหงิดนะก็เลย
ข้างในนี่ก็เป็นโซนร้านอาหารนะคะ
อ่ะกลับก็กลับเนาะ
โซนกาแฟโซนดิสโก้
เอ๊ะ รู้สึกว่ายายจ๋าได้เจอน้อง
สมัยก่อนที่ยายจ๋าซ่า
เนาะ อาชีพของคนไทยในต่างแดนนะคะ ขาย
บรรยากาศพี่น้องฮ้อนบ่ฮ้อนคนพี่น้องเอ๋ย
อาหาร อยู่ไหนเนี่ยคลิปอยู่ที่ไหนเอ่ยนะคะ เรามาดูกันเนาะ น่ารักมากๆเช่นกันนะคะชีวิตคนไทยอยู่ที่ไหน
ในร้านก็เต็มนะฮะ
ไม่ขี้เกียจบอกเลยว่ามีแต่เงินเงินทองทองทั้งนั้น จุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่คุ้นเคยกันนะคะ เพราะว่ายายจ๋า ลงรถเมล์ตรงนี้ประจำเนาะ
สองพ่อลูก
ทำงานประจำ เวลาเราถ่ายวิดีโอยายจ๋ามองว่าเขาสวยนะโบสถ์ตรงนี้นะคะ
ไปเหนื่อยอ่ะอิ่มแล้วเหนื่อยได้ไงอ่ะ ไปแล้ว
แต่เวลาเราอยู่ประจำมันเป็นเรื่องธรรมชาติมองแบบเฉยมากเลยนะคะเพราะ
จ้า เสียงระฆังฟังไม่ทัน
เขาเรียกว่าเดินผ่านทุกวันเขาเรียกว่าของที่อยู่ใกล้ตัวมักไม่เห็นความงาม
เดินมาที่นี่เราเจออะไรพี่น้องเด่นๆอยู่ตรงนี้
คนไกลมาเที่ยวนะคะคนที่นี่ก็อยากไปเที่ยวที่อื่น
น้องไอ้อะไรนะ ไทยแลนด์
นี่ฝรั่งน้อยเห็นแล้วเห็นแล้วนะคะเห็นธงชาติไทย
ธงชาติไทยของเรานะฮะ
มาม่าเห็นธงชาติไทยไหม ก็เลยเข้าไปทักทาย
สวัสดีค่ะสาวๆสวัสดีค่ะขายดีไหม
น้องเขาหน่อยเนาะ
มาเดินเล่น ร้อนมาก นะ ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็อยู่นี่เปิดกี่วันคะเนี่ย อะไรเฮงๆไหมคะรวยๆ เป็นไงลูกๆโตแล้วหายห่วงเลยหนูคนเดียวใช่ไหม และ บอกให้เอาสองทำไมเอาคนเดียวอ่ะ <laughs> นี่อาชีพของคนไทยนะคะ อาหารไทยอยู่ไหนก็เลิศ ดูเมนู อันนี้สำหรับขายตลาด ตรงนี้ประจำเลยใช่ไหม แล้วในอาทิตย์หนูในอาทิตย์หนูไปขายไหน บราซิลอ๋อไม่ได้ขายทั้ง7 วัน4 วันทั้งอาทิตย์ โอ้ยเหลือแหละ อือหืออือหือ แล้วใครขับรถมาให้เนี่ยโชเฟอร์เราไปไหนเนี่ย ขับโอ้ เก่งมาก
And also one red curry with chicken also.
เมนูอาหารไทยเรานะคะ นี่ในราคา 7-8 ยูโรนี่เขาเรียกว่าราคาย่อมๆเนาะ สำหรับตลาดนัดเรา เฮงเฮงจ้าอันนี้มาเดินตลาดนัด เจอ
Waarom is
แม่ค้าคนสวยนะคะ <laughs> นี้เวลา 4:30 ดูบรรยากาศร้อนมากพี่น้องขาคน เนาะในเมือง ของขายไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะคะ ฝรั่งน้อยอิ่มแล้วก็ จะหาทางแต่กลับบ้าน เอ้ย วนๆดูหน้าฝรั่งน้อยดิ ดูหน้าดิ อิ่มแล้วหาทางแต่จะกลับบ้าน เนี่ยป่ะ เนี่ยอิ่มแล้วก็มู
Maar iedereen is moe.
มีแต่แย่แหละมูอ่ะ
Maar ik zeg, wij zijn moe.
โอเคอะไรก้มไปหาป๊าป๊า เนาะนี่ก็จะกลับบ้านแล้วพี่น้องคะ
Maar wij zijn moe en warm.
ที่แรกว่าจะเดินไปที่ร้าน พี่คนไทยเนาะ ก็ไม่ไปละ เพราะว่าฝรั่งน้อยจูจี้รำคาญนะ <laughs> มากับฝรั่งน้อยก็จะประมาณนี้เลยไม่เหมือนกับที่มาเองนะแต่ว่าเดินวันนี้ยายจ๋าไม่ได้เอาสายรัดเอว พยายามเดินช้าๆแต่รู้สึกชาลงขา กลับบ้านดีกว่าเนาะ ลากตัวเองสามีบอกว่าทำไมไม่รัดโหร้อนแบบนี้ฉันไม่เป็นลมเหรอเนี่ย นะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ชีวิตก็แค่นี้เนาะ ชีวิตก็แค่นี้ มาได้กินได้ดื่มสามี สองพ่อลูกได้กินแมคโดนัลล์นะคะอย่าหวังถ้าเข้ามาในเมืองแล้วจะได้กิน <laughs> อย่างอื่นถ้ามากับฝรั่งน้อยนะ สุดท้ายก็ตกที่แมคโดนัลล์แต่ว่า ยายจ๋าก็ไม่ได้หิวเนาะ อากาศสุดยอดเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่รับชมเนาะเอาบรรยากาศในเมืองมาฝากกัน สั้นๆวันนี้ ง่ายๆ คนไม่รู้ออกมาจากไหนนะคะ